สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Pink The Sim ค่ะ 皆さんこんにちは Pink The Sim へようこそ วันนี้เราจะมาเล่น challenge เริ่มต้นจากศูนย์สู่ค่าเฟ่ในฝันกันต่อนะคะ 今日はゼロから夢のカフェチャレンジを続けていきますตอนนี้เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ ชื่อตอนว่าความฝันอยู่ไม่ไกลค่ะ今回でエピソードじゅういちタイトルは夢はすぐそこですใน อี พี นี้นะคะ เราจะให้น้องซิมของเราอะค่ะ ไปโรงเรียนตามปกติเลย แล้วหลังเลิกเรียนนะคะ เราจะมา เราจะมาพาน้องนะคะ ไปวาดภาพที่เมืองคอปเปอร์เดลกันอีกครั้งนะคะこのエピソードでは、シムに学校へ行かせた後、授業の後、まだコップデルの街へ絵を描きに行きます。จุดหมายวันนี้ของเรานะคะ ก็คือบริเวณหน้าร้านชาไข่มุกนะคะ ของเมืองคอปเปอร์เดล เราตื่นเต้นมากเลยอ่ะทุกคน เราอยากรู้จังเลยว่าน้องเขาจะสามารถวาดภาพอะได้หลักพันแบบ อี พี ที่เก้าอีกหรือเปล่าอ้อขอโทษ ได้แบบ อี พี ที่สิบหรือเปล่านะคะ เราตอนนั้นเราพูดตรงๆนะ เราอะแฮปปี้มากเลยอะเดี๋ยวเราขอพูดสคริปต์ภาษาญี่ปุ่นก่อนนะ今日はタピオカ屋さんの近くで描かせたいと思います。また一枚線シモリオン一緒で売れるかなเดี๋ยวเราจะมาจับเวลาเล่นเกมไปพร้อมกันเลยนะคะ สิบห้า นาทีเหมือนเดิมนะคะ แล้วหมดเวลาก็แค่ไหนแค่นั้นนะ มา それではタイムをセットしてโอเค ตอนนี้พร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลย โอเค 行きましょうตอนนี้เป็นเวลา เวลาต้องกระดกลิ้นด้วยนะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามสี่สิบหกนาที วันนี้วันอะไรอะซุยโยบิวันพุธ โอเค เดี๋ยวเราให้น้องนอนก่อน ถ้าตีสามภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าอะไรนะ โกเซนเหรอ โกเซนซังจิปะ ก็เซนซานจิ โอ้ย เยอะจิแล้ว ใช่ เราให้น้องมาเข้าห้องน้ำก่อนมา น้องนอนไปได้แค่นิดเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวต้องตื่นไปทำงานแล้วอ่ะ น้องไปทำงานตอนตีห้า เราให้น้องตื่นมาเข้าห้องน้ำก่อน ตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็มาคุยกับต้นไม้ค่ะ สังคมของหนูคือต้นไม้ค่ะ ฉันโหดร้ายกับซิมไปเปล่าวะ สังคมของหนูคือต้นไม้ค่ะ สรุปคือภารกิจนี้เราไม่ทำแล้วนะ เพราะว่าเราเก็บของรางวัลพิเศษมาหมดละ อืม แล้วมือก็ซนนะ เอาจริง นางไม่คุยกับต้นไม้ นางบอกว่าสังคมของหนูไม่ใช่ต้นไม้ค่ะ เขาบอก อ๋อ นางยังทำธุระส่วนตัวนางไม่เสร็จ <laughs> อ๋อ ตาฉันบอดอยู่นี่ มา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  เดี๋ยวเราให้น้องออกมาคุยกับต้นไม้แป๊บหนึ่งได้ปะ นางจะได้คุยกับต้นไม้ไหม หรือนางจะไปทำงานก่อน อุ๊ย ตอนนี้น้องมีเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โมริออแล้วนะคะ อิจิมังยงเซน ยักคุนานะ ซิมโอริออง ปาปาปาไปทำงานก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกับต้นไม้ อุ๊ย กลับมาแล้วทำไงหรอ ซูเบเต อย่างนะ ไม่รู้ อะไรอะไรงานใหม่สักอย่างอะ เห็นแวบๆอยู่อะ อัตราชีอะ ซูเบเต ให้นางมาเก็บเกี่ยวขายให้หมดเลย ซูเบเต ซูเบเต เอตัวนี้ ใส่ปุ๋ยก่อน ให้นางใส่ปุ๋ยนิดนึง เหมือนน้องต้นไม้จะไม่ได้รับการใส่ปุ๋ยนะ อุ๊ยอุ๊ยเมื่อกี้มีคำว่าซูเบเตะทั้งหมด เออ เอาไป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  ใส่ไปให้หมด โอเค
Roby.
ฉันไม่ทำ ฉันเหนื่อย ฉันไม่ทำ ลืมดูเลยอ่ะ งานกาแฟเขาอ่ะ ไม่ใช่งานกาแฟ งานบาริสต้าเขาอ่ะ ก็ไปทำงานปกติเนาะ หุ้ย เก้าสิบจิมโมริออนต่อชั่วโมงแล้วเหรอ หรือยังไง ไม่รู้ ปะ นางง่วงนอนนะเธอ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่ง ให้นางเนมุยแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ท่านจะอาละวาด เดี๋ยวนางจะกรี๊ดใส่ฉันอีก แล้วไปคุยกับเพื่อนที่โรงเรียนเอา อุ๊ย มีแมลง เธอ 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 เธอนอนไม่ได้แล้วแหละ นั่น ไปโรงเรียนก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมา คืนนี้นะ ไม่ใช่แค่เรานอนดึกแล้วแหละ ซิมเราก็นอนดึกเลยจ้า เอาจริงนะ บอกเลย ไม่ใช่แค่เราแล้วแหละ นอนดึกอะซิมเราด้วยจ้า เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราขอให้ซิมอะไปวาดรูปตอนเช้าได้ปะ ขอให้ซิมด้วยนะ นายดูอ้อนวอนขอร้องซิมนิดนึงนะ เฮ้ย นางไป เธอนางไป เธอทางที่ง่วงนอน เดี๋ยวเราให้นางนอนตอนกลางวันเอาเนาะ เอาแบบนี้ดีกว่า ลองดู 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 เพราะว่าการบ้านเราทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง เออ เพาะพันธุ์กบต่อ
Ah. The floor beats a soybean.
ขอเพาะพันธุ์กบแป๊บหนึ่ง
<laughs>
ขอเพาะกบให้ก่อน ได้มาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
I get boo.
ซิมโมลิออน
Ah,
ตอนนี้น้องมีเงิน
yeah.
หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ซิมโมลิออนแล้วนะคะ จะบอกว่า ถ้าเสียงอู้อี้อ่ะ คือ เราต้องขออภัยด้วยนะ คือเราไม่สบายแล้ว
Goro.
แต่ว่าเราอยากเล่นเกม เราก็เลยเอออัดเล่นอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยมีคนมาคุยกับเราอ่ะ
Huh.
ดีใจจัง แล้วเราอัดเกมดึกด้วย
Ungaroo Bima.
ก็จะแบบอู้อี้นิดนึง มันไม่ใช่แค่ซิมง่วงนอนนะคะ คนเล่นก็ง่วงนอนเหมือนกัน <laughs> อุ้ยอุ้ยเข้าเรียน
Inoy. Yeah.
เข้าเรียนเข้าเรียน
Ebene Maciner.
อุ้ยแต่จะเสร็จ แล้วอ่ะ
Jabini Nobe.
อาจารย์ แต่ เธอต้องไปเรียนก่อนอ่ะ อุ้ยสวยอยู่นะสู ถ้าทางจะได้หลายกระตังอยู่นะ หลายกระตัง <laughs> หลายกระตัง เออขำมาพูดตัวเองอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่อาจารย์เหรอที่มาคุยกับเราอ่ะ เพื่อนเหรอ
Lava Doi.
เพื่อนมาคุย
Ugh.
โอเค โอเค โอเค
Huh.
อุ๊ย วันนี้เรียนศิลปะ บิจุสึเหรอ ไฮตะต้นไม้ฉันเสียชีวิตเหรอ
Uh, Lore. Bye.
ปะเรียนไป เรียนไป เรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราให้น้องงีบตรงนี้หน่อย นี่ ทักษะวาดรูปไปถึงไหนแล้วอะ วาดเองเรียนเองนักเลงพอ หุยเลเวลเจ็ดแล้วอะ
Need.
ตอนนี้น้องกำลังงีบอยู่นะคะ พักเที่ยงคนอื่นเขากินข้าว เราให้น้องงีบ อุ๊ย
Buckle de Frass. Ah.
เดี๋ยวนะ นางหิวข้าวอะ เอาไงดี ให้นางนอนไปนั่นแหละ ให้นางนอนไป แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปกดตู้ ขายสินค้าอัตโนมัติข้างนอก จิโดฮัมไบกิ เออ ข้างนอกเอา ไป บ่งบอกถึงการเรียนหนักนะคะ เรียนเสร็จแล้วปุ๊บเลยบ่งบอกถึงการเรียนหนัก คอนเทนต์นี้ต้องมาว่าที่หลับเนี่ยเรียนหนักไม่ใช่ ทำงานหนักใช่ <laughs> เราว่ามันต้องเป็นแบบนี้แล้วแหละ ตอนนี้เรายังเพาะพันธุ์กบไม่ได้นะ ระหว่างที่น้องเขานอน เราให้น้องเขานอนไปเรื่อยๆเลยนะคะ อุ้ยเขียวแล้วเขียวแล้ว อุ้ย อิจิกัง ปะกินข้าว เฮ้ย อิจิกังห้าง ไปกินข้าว โอกิลูไปแล้ว หายะคุ เออ เดินไป เดินไป เดินไปแล้วค่ะสาว เดินค่ะสาว เดิน เดิน เลิกเล่นโทรศัพท์ค่ะ
Sonoy Valpim.
Bish.
Uh,
Vermixal.
Phoebe Kinniku.
Yearblip.
Swarsa.
Trimble Dumbabooty.
Yafari.
นักเรียนใหม่เหรอคะสวัสดีค่ะ
Goyim. <laughs> Da buste.
นักเรียนใหม่ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรนะ
Yaru,
กักคุเซ
Naga,
อัตราชิเหรอ
Farid, Simse, Hinaru.
เฮ้ย มันต้องอัตราชิข้างหน้าปะ
Rinka Shalbo.
อัตราชิกักคุเซปะคำคุณศัพท์อยู่ข้างหน้าเนาะ
Obani. Jetsune.
Yibsy. Padish.
นะ กินข้าวแล้วก็คุยกับเพื่อน
Amas.
Kiba.
คุยกับเพื่อนให้ค่าสังคม
Kana.
Dabasani.
ขึ้นนะ ซากุระจัง ไม่ทำเขาโกรธนะลูก
Ukanoi Pompira. Quexi Fazunia.
นี่ไง นาง
Ensinoi Mipin Quexi Echuda.
อะไรอะ โลปิโต
<laughs> Oh, Deck.
อะไรสักอย่างไม่รู้อะ
Yeftime Abasani.
อัตราช
Sula.
ิ
Smurg Zucchini Saboim
ดาเลกะ
Um.
เจอคนใหม่
Lampima.
แล้วก็อันนี้นอน
Tikinu.
อ๋อ เจอคนใหม่เห
Umpatash
Uh.
รอ
Arcanai.
ใหม่ไหมอะไม่รู้
Ah.
ใหม่ เพราะไม่เคยแนะนำตัว
Umba Urabao.
Bella Balloon.
<laughs> เรียนด้วยกันทุกวันแต่ใหม่ เพราะไม่เคยแนะนำตัวจ้ะ
Ooh, Harpy.
เอาซิ เอาซิ ใหม่เพราะไม่เคยแนะนำตัว อุ๊ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เธอ
Ah.
สวัสดีค่ะ วาตาชิ
Bogey.
ซากุระ
Uh-uh.
อ้าว หมดเวลาแล้ว ไม่ทันได้รู้จักชื่อเลย ชิอาวาเซ โอเค
Warig.
ไม่กินนะ
Balanila.
รีบกิน
Absum, Fenimore.
แล้วคุย แล้วคุย
Herb.
Uh-huh.
เร็วๆ เดี๋ยวเราต้องไปเรียนต่อซากุระจัง
Nibna.
อ๋อ กินเสร็จแล้วเหรอ ทำไมค่าความหิวหนูไม่ขึ้นเลยอะลูกขา โอเค โอเค ไปเรียนค่ะ
Mm-hmm.
ไปเรียน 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 หายาขู่เดี๋ยว เดี๋ยวลุก เออ ทัสึ ทัสึ เออ ถ้าบอกว่าทัสึเนาะ แปลว่ายืน ทัสึ ทัสึ ยืน ขึ้น ยืนขึ้น
Delga Ariash Krifoba. A frosh clunk?
ถ้าจะคำสั่งต้องเป็นอะไรอะทั
Hayabu. Ah,
สึ
Rabosa Bra
yes.
ทัสึเกเตะ
Erne Tener.
ไม่น่าจะใช่นะ
Becca Noi Mifwa.
น่าจะเป็น
Pipawa Ah.
Barbahoy Grush.
Kushoba Storme.
โคตรสึปะจำไม่ได้
Unaba Basanu. Ebenezer.
ผันเทะไม่เก่งเลยอ่ะ
Ah, Yaban.
ใครผันกิริยาเก่งๆบอกหน่อยดิ
Kambaloo. Larga Resort Yaba.
คุณจะรู้แค่ว่าเทคคุดาไซอ่ะ
Smeeba Polynide. Makosa Yana Sedge.
เรียนวิชาอะไรวะ
Yibs. Subi Whip Bayama.
ขอดูวิชาเรียนหน่อยสิ
Shazzle Forme.
อ่าตา
Vanawaz.
ตาวันนี้วันพุธ
Zonskrelmi. Kriskin.
เมื่อเช้าเรียนบิจุสึใช่ปะ
Bajel Jaquang. Amia Profoba Warig Yadamsa.
ตอนบ่ายเรียน อ๋อ คอมพิวเตอร์
Inabosh.
วิทยาการคอมพิวเตอร์
Epidola.
อันนี้ไม่รู้
Wanifub Wadida Shbina.
นี่ไง
Subi Whip
อ่ะ โอเค
Bayama.
ให้นางเรียนไป
Shazzle. Pfeffer on Legan Sinushmi. Sme.
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไปวาดรูปต่อค่ะ มานี่เขาก็ เดี๋ยวแม่เอารูปมาตั้งให้ก่อน ฉันนะก็ปล่อยนางเรียนจน เอ้า นั่นดิ เออ มาแล้วมาแล้ว
Vancouver.
ฉันนะก็ปล่อยนางเรียนจนแบบว่าฉันลืมเพาะพันธุ์กบให้เขาเลยอะ เอาจริง เออ แล้วนางก็เดินแบบช้ามาก หายาคูลูก ลืม แล้วก็ลืมอะไรรู้ปะ เก่งมากกับเราอะ วาดรูปต่อ ไม่ใช่แค่ซิมองอะ คนเล่นก็องค่ะทุกคน เราก็อง มาดูสิ มาดูสิ ว่าจะขายได้สักเท่าไหร่ จะได้หนึ่งพันไหม
Yorba. Barnu.
ใครโทรมาหาเราอ่ะ ขอไม่รับสายนะ โคเมนเน่
Way bo!
อุ๊ย มีคนแปลกหน้าโทรมาเรารับอ่ะ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ คาตาซูรุ คาตาซูรุ ทำอะไรสักอย่างเหรอ กรุณาถือไว้ มด มดเตะ ไม่ใช่มด มดเตะ อ๋อ รอแป๊บนึงเหรอ มัดเตะ โกเมน โกเมน มัดเตะคุดาไซ อะไรอ่ะ ฮานะชินันเดสเหรอ หมายถึงแบบว่าว่าเราแป๊บหนึ่งกำคุยอะไรเหรอ อะไรอย่างนี้เหรอ กับอีกอันนึงคือเดวาโอ อันเนี้ยตัวตัด อะไรวะ จำไม่ได้ <laughs> ลืมทุกทีแต่รู้ว่าเป็นตัวตัดให้วางสายกับรอแป๊บหนึ่งเพื่อคุย อ่ะ ไหนลองคุยสิ เกิดอะไรขึ้น
Oh no.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ก็ไม่ ขายได้เก้าร้อยหกสิบหก เฮ้ย ถือว่าโอเคขึ้น ขาย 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 ขายก่อน อย่าเพิ่งไปคุยกับคนอื่น มาขายก่อนแล้ว ขออีกรูปหนึ่งได้ไหมอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ มาวาดต่ออีกรูปหนึ่ง ขออีกรูปหนึ่งนะ จะหมดเวลาแล้วอะ เราไม่ได้พาน้องไปคอปเปอร์เดลเลยอะ บอกเลยว่ามีทดเวลาบาดเจ็บดูทรงละ เฮ้ยมีเพื่อนมาคุยด้วย คุยกับเพื่อนดีๆ วาดรูปไปคุยกับเพื่อนไปเร็วๆเร็วๆเด็กดี แล้วเราก็ยังไม่ให้น้องทำการบ้านด้วยอ่ะ น้องเรายังไม่ได้ทำการบ้านเลย อุ้ยทอมแอนเจอรี่เหรอ <laughs> ไม่ใช่ เป็นอินุกะเนโกะอ่ะ อินุโตเนโกะ ว้าว น่ารัก คาวาอิ ตอนนี้น้องมีเงิน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบเอ็ด แล้วนะคะ อุ้ยความฝันที่จะมีคาเฟ่อยู่ไม่ไกลจริงๆด้วยอ่ะ อีกแป๊บนึงอ่ะ ตอนนี้นางหิวข้าวแล้วว่า อุ้ยเสร็จแล้ว ขายได้เท่าไหร่อ่ะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โอเค นางอารมณ์บอจอยแล้วพอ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  ให้นาง โห แดงเถือกเลยอ่ะ อันดับแรกนะ มาเข้าห้องน้ำ แล้วก็ ไหนวะ ขอโทษนะทุกคนแป๊บนึงนะ ให้นางมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ หมดเวลา แป๊บนึง ขอทดเวลาบาดเจ็บ เทล อาลาว เทลอาลาว ให้นางล้างมือแป๊บหนึ่ง อุ้ยจริงๆอ่ะ เราอ่ะ ให้นางไปอาบน้ำข้างล่างได้นะ อ้าว ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราให้น้องไปคอปเปอร์เดลเลยแล้วกัน เราอ่ะอยากทำ mission นี้ให้สำเร็จ เราอ่ะช้าเองอ่ะ ขอโทษนะคะทุกคน มินาซังสุมิมาเซน เดี๋ยวเราพาน้องไปคอปเปอร์เดลเลยนะคะ เราไม่ให้ทำการบ้านละ วันนี้น่าจะไม่ได้การบ้าน เอ้า ก็เราอยู่คอปเปอร์เดลนี่หว่า แป๊บนึงนะ เบอร์อะไรก่อนอยู่ไหน คอปเปอร์เดลอยู่ไหน เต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  เอ้า คอปเปอร์เดลอยู่นี่ อ่ะ โอเค เราจะไปร้านชาไข่มุกกันวันนี้ อุ๊ย ตรงนี้เราก็ยังไม่เคยไปอ่ะ ใกล้กับโรงเรียนเราด้วยอ่ะ อาชิตะนะพรุ่งนี้ วันนี้เราไปร้านชาไข่มุกกัน น้องเขาง่วงนอนเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ส่งกระสายอ่ะ ทีมชุดแดงคือ ให้น้องออกมา แล้วก็พอพันกบ เอ็ดตัวนี้ เมื่อกี้เราว่าเราสต็อปปลุกแล้วนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราอยากรู้ว่าวิวตรงนี้จะเป็นไงบ้าง เอ๊ะ อะไร อ๋อ ฉาชิง มา ตอนนี้มีเงิน หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบสาม แล้ว อีก สี่พัน ยองเซน เราก็จะได้เงิน สองหมื่น แล้ว หุยหุยเดี๋ยวนะ หุยบรรยากาศตรงนี้ก็ใช่ย่อยนะ ขอเอารูปมุมนี้ก่อนนะ แชะ อยากรู้ว่าค่าพลังประมาณเนี้ย
Yibs.
จะวาดรูปได้สักเท่าไหร่ อุ๊ย นี่ไง เราอยู่หน้าร้าน เดี๋ยวเราไปหาของกิน
Benarla.
ลุย ไปเลยลูกสาว ว่าต่อไปอ่ะหยุดยั้ง
Delso.
วาดไปวาดไป โอ้เราเพิ่งบล็อกพันกบไป
Delso. Joshua.
อุ้ยคุยกับคนด้วยอ่ะดีดีค่าสังคมจะได้ขึ้นลูก
Oh.
อ้าว ไปเลือกเสื้อผ้าแล้วลูกฉัน เดี๋ยวหนู มาวาดก่อน ฮัลโหล ลูกฉันเผลอไปเลือกเสื้อผ้าแล้ว <laughs> หิวข้าว เดี๋ยวแม่ให้กิน เดี๋ยวแม่ให้กิน ขอรูปนึงก่อน เร็วเร็วเร็วหายาคูเร็ว
Ah.
โชว์ผลงานวาดรูปหน่อยลูก อุ้ยตรงนี้ก็สวยอะเธอ
Neva.
เนี่ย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  เห็นป่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้น เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นให้น้องกินข้าวก่อน นางเริ่มง่วงนอนแล้ว เอาแล้วไง เรื่องใหญ่แล้วไง ทั้งหิวทั้งง่วง
Nanaza.
เอาละ เอาละ เวลาซิมง่วงนอนอะเป็นอะไรที่แบบ
Yibs.
บอกเลยว่า
Blue short.
หายนะ
Mm.
นางจะแบบงอแงถึงขีดสุดถึงขีดสุดถึงขีดสุดมาก เฮ้ย ขายได้เท่าไหร่อะอยากรู้ สามร้อยสามสิบเก้าเองอะอ่ะขายก่อน ขายแล้วก็ ไปกินชาไข่มุกของใครก็ไม่รู้ นอนได้ปะ นอนไม่ได้ ไม่เป็นไร ถ้านอนไม่ได้ก็ไม่ต้องนอน
What?
ขออีกรูปหนึ่ง ฉันทรมานซิมอะเอาจริง เฮ้ย นางถือชาไข่มุกเดินมาด้วย
Huh.
แล้วอยากรู้ว่ากินชาไข่มุกจะอิ่มไหม อยากรู้อยากรู้ เติมพลังเติมพลัง
Uh-huh.
ร่างกายขาดน้ำตาล เออ นี่เดี๋ยวนะ เราอะอยากย้ายไปตรงข้างหน้านั้นมากเลยอะสวยอยู่นะสูงเฮ้ย ตรงนี้ก็สวยอะเมื่อกี้เราเอามุมนี้แล้วใช่ปะ เฮ้ย เราขอเอาอันนี้ก่อน อ่ะ ไม่เดินสิ
Yadaboo.
แบดเดบ
Yadaboo.
ู แบดเดบู
Oh.
อยากขออีกรูปนึง ไม่งอแงโอนยังไง
Bar.
แล้วแล้วแล้วหิวข้าว ง่วง เข้าใจ โอนยังไง แป๊บหนึ่ง อุ๊ย ตรงนี้ปุ๊บได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจัดให้ลูก ไป วาดรูปก่อนลูก วาดรูป วาดรูป เดิน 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 หายาคูนางไม่เดินเธอ เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว ลูกฉันจะช้อปปิ้งอย่างเดียวเลยนางไปกินอะไรมาวะ นางไปนางไปซอยอะไรมาเมื่อกี้
Cute.
เราว่านะ
Ah.
รอบเนี้ยขายได้ไม่ถึงพันแน่เลยอะเพราะว่าค่าพลังน้องเขาไม่ได้จริงๆอะเดี๋ยวว่าแต่ค่าพลังน้องเลย <laughs> ค่าพลังคนเล่นตอนนี้ก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินพอกัน
Samzo, uh.
อุ๊ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขายได้สามร้อยสองซิโมลิออนไป
Hmm.
แล้วก็เก็บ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 
Oh, Balachaba, Flemon Shush, Ulak Yemful.
Info. Info.
ขายก่อนขายก่อนเออ
Ravik Bashen,
Subao.
ขายเสร็จแล้วก็เก็บ
Yep.
Simona Barrow, Zonksa Panarp,
เก็บเก็บเก็บ เก็บแล้ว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 หิวข้าวใช่ปะไม่ให้กินหรอกมานี่
Helka Pepte. Purple.
มาตรงนี้ มาตรงนี้เสร็จแล้วก็เอาขาตั้งวาดรูปออกมา
Looksy.
เดินมา ขออีกรูปหนึ่ง <laughs> โอดยังไง ขออีกรูปหนึ่งนะโอดยังไง เราอยากรู้มุมนี้จะเป็นยังไง ขอสำรวจอีกรูปหนึ่งนะจ๊ะ เด็กน้อย หมื่นเจ็ดแล้วอีกสามพันเองอะถ้าถ้าเราซูมล่ะอืมอุ้ยเดี๋ยวนะ เอตัวนี้แล้วถ้านี้เราซูมเราเยื้องไปตรงนี้ล่ะฮัตตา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 จึงจึง
Ah.
อ่า
Florby Swaby.
วาดอีกแล้วเหรอ
<laughs>
ไม่บ่นสิ ไป วาดต่อไปอ่ะหยุดยั้ง เดี๋ยวกลับบ้านไปให้น้องเขาคุยกับต้นไม้ดีกว่า
Uh-huh.
จริง
Wing butt. Glow.
เฮ้ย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 ได้แล้วเว้ย ได้แล้ว ได้แล้ว สมาธิมาแล้ว แต่แดงเถือกเลย กลับบ้านได้แล้ว หมดเวลาแล้ว วันนี้หมดเวลาจริง ไปไปไปว่าต่อไปอย่าหยุดยั้ง อย่าหยุดยั้งเลยหนู เฮ้ย เราจะเฮ้ย เราจะได้คาเฟ่แล้วว่าตัว
Wow.
เฮ้ย ขายได้เท่าไหร่อ่ะ สามร้อยยี่สิบสองซิโมลิออน โอเค ขายไป
Wee.
เก็บภาพวาด
Doba. Doba. Ha ha ha. Winner Bay.
เลิกคุย เลิกคุย
Hoopate.
ขายภาพก่อน
<laughs> Doroy.
ขายภาพก่อนจะได้กลับบ้านเร็ว เร็วค่ะ คนเก่ง
Weaver.
เออ ไม่บ่น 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 เออ เก็บ เออ รู้ตัวนี่ ไป ชึ้ง ให้ไปคุยกับต้นไม้ก่อน
Wetzel.
หนูคุยกับต้นไม้ได้ไหมอ่ะ เออคุยกับต้นไม้ก่อนเร็ว
Hmm.
คุยกับต้นไม้ก่อนหนึ่ง คุยกับต้นไม้เสร็จแล้วก็ไปกินข้าว สำหรับหนึ่งคน กินข้าวเสร็จแล้วทำอะไรต่อดี อาบน้ำก่อนแล้วก็ค่อยไปนอนนะคะ อาบน้ำ แล้วก็นอนนะคะ
The phone.
ยัตตา ตอนนี้เราก็ดูแลน้อง แล้วก็ให้น้องเข้านอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาร่วมใช้เวลากับซากุระจังในวันนี้นะคะ 皆さん、今日も一緒に過ごしてくれてありがとうございました。ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ขอตบท้ายคลิปด้วยคำศัพท์ประจำ อี พี นี้ค่ะこのคลิปの最後に今回のキーワードを紹介しますเป็นคำศัพท์ที่มาจากชื่อตอนความฝันอยู่ไม่ไกลเลยค่ะエピソードのタイトル夢はすぐそこから選んだ単語ですและในคลิปนะคะก็จะมีคำอ่านและความหมายให้ด้วยนะ読み方と意味も一緒に紹介するのでぜひチェックしてねถ้าชอบการเล่นเกมแบบไม่รีบร้อนทำ challenge ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เสริมในส่วนของภาษาญี่ปุ่นบ้างนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Pink The Sim ด้วยนะคะこのチャンネルが好きな方は、いいとシェアも、そしてチャンネル登録もお願いしますแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ次のエピソードでまた会いましょう。今日はこれでおしまいです。バイバイ。
โอเค ตอนนี้ก็ถึงช่วงคำศัพท์น่ารู้กับซากุระจังแล้วนะคะ คำศัพท์คำแรกขอเสนอคำว่า ความฝัน ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า ยูเม ยูเม เดี๋ยวเราไปฟังเสียงต้นฉบับแล้วพูดตามกันนะคะ
夢。
夢。
ต่อกันที่คำที่สองนะคะ ขอเสนอคำว่า ใกล้ ใกล้ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า จิไก จิไก เดี๋ยวเราฟังเสียงต้นฉบับแล้วพูดตามกันนะคะ
近い。近い。
มาต่อที่คำสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ คือคำว่า ความหวัง ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า คิโบ คิโบ เดี๋ยวเราฟังเสียงต้นฉบับแล้วพูดตามกันนะคะ
希望。希望。
เป็นไงคะเพื่อนๆกับคำศัพท์ท้ายคลิปนี้ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ แล้วหวังว่าเพื่อนๆจะนำคำศัพท์นี้ไปทบทวนและพัฒนา เหมือนกับที่เรากำลังพัฒนาตัวเองในเรื่องของภาษาญี่ปุ่นกันอยู่นะคะ และเรามาร่วมสนุกเรียนภาษาญี่ปุ่นไปด้วยกันนะคะ สามารถคอมเมนต์แชร์คำศัพท์กันได้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะคะ และเราจะเรียนและพัฒนาภาษาญี่ปุ่นผ่านเกม The Sims ไปด้วยกันค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ได้วามาตะ บ๊ายบาย